สวัสดีเจ้า สวัสดีทักทายนะเจ้า อันนี้คือมาเอากลางตรงนะเจ้าเนาะ นะเจ้า เฮานอนหน้าเขาก็เมาหัวนะเจ้า อันนี้คือบรรยากาศ บรรยากาศหน้าบ้านนะเจ้าจะเป็นกลางทุ่งนากว้างๆนะเจ้า อันนี้เป็นสวนบ้านเฮาเน้อนะเจ้า เป็นสวนที่อยู่หน้าบ้านนะเจ้า เป็นทุ่งนาที่อยู่หน้าบ้านนี่นะเจ้า ความสวยงาม นะเจ้า เป็นเตรียม เตรียมที่จะไถนานะเจ้า เตรียมไถนา เตรียมหว่านข้าวนะเจ้า แต่บ้านเฮานี่เดี๋ยวนี้เปิ้นรู้สึกเปิ้นจะเป็นใจกันหว่านนะเจ้า อันนี้ดอกแก อันก็เจ้าดอกแกอุ้ยลมเย็นเย็นนะเจ้า อันนี้คือธรรมชาติบ้านเฮาเน้อนะเจ้า อันก็เจ้าเปิ้นเตรียมไถนา เตรียมไถนา เตรียมที่จะสูบน้ำนะเจ้า อันนี้คือไรนาส่วนผสมเน้อเจ้า นี่อยู่หน้าบ้านเนาะเนี่ยนะเจ้า เจ้า ธรรมชาติงดงามนะเจ้า เอาวิวสวยๆมาฝากเด้อนะเจ้านี่ เจ้าลมเย็นเย็นนะเจ้า เฮาบ่สบายเนาะเจ้าเฮานอนนะเฮาก็เมาหัวนะเจ้าเฮาลุกมาแอวของมาสูบเอาอากาศบริสุทธิ์กลางโต่งบ้านเฮานะเจ้า ถ้าเป็นสมัยก่อนเป็นละอ่อนนะเจ้าเฮาก็จะปากันมาขุดหอยนะเจ้าขุดปู หากบหาเขียดนะเจ้า แต่ถ้าเป็นละอ่อนสมัยนี้เปิ้นบ่ยะนะเจ้าเปิ้นบ่โละบ่หากันละเนาะต่างคนก็ต่างเรียนหนังสือบ่เหมือนเฮาสมัยก่อนนะเจ้า ถ้าสมัยก่อนเลิกโรงเรียนปุ๊บนะเจ้าวันเสาร์วันอาทิตย์ พ่อแม่จะบอกเออวันนี้หาปูหาหอยเน้อนะเจ้า นะเจ้านำภาพสวยๆมาฝากเด้อนะเจ้าหันอยู่รีบๆปูนะเจ้าอันนั้นคือเขาแก้วนะเจ้า นี่นะเจ้าสวยงามนะเจ้า นี่เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูจะให้ดูจะให้พอ มีนกกระยางขาว นี่เจ้าความสวยงามอยู่ตอนนี้นะเจ้านี่นะเจ้า ธรรมชาติยังงดงามอยู่นะเจ้าเน้อนะเจ้า หันกระเจ้า สองตัวนะเจ้าเปิ่นวิ่งสามตัวนะเจ้าเปิ่นบินนะเจ้าโบกบินมาเจ้านี่นะเจ้าสวยงามนะเจ้า นี่นะเจ้า ความสวยงามอยู่ตอนนี้นะเจ้าธรรมชาติงดงาม นะเจ้าบินตามกันไป นี่นะเจ้ามาละมาละมาละ น้ำผักไอ้น้ำผักสวยๆงามมาฝากเด้อ นกกระยางขาวนะเจ้า นี่สวยงามนะเจ้าบ้านเฮานะเจ้า อากาศบริสุทธิ์เจ้า เอาภาพนี้มาฝากกันนะเจ้าเน้อ